ยอดใหญ่คัก นี่ ปาดพี่น้องเลย เอาแค่ตรงนี้ก็พอเลย สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้เข้าป่าหาผักบุ้งคือเก่าเนาะจ้าผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งก็หลายหลายยายมินเจอปลาใหม่อยู่นี่จ้าพี่น้องจ้ามีแต่หนอใหญ่ๆนี่จ้า พี่น้องเข้ามาก็เจอเลยจ้ะ เนาะเรามาเก็บกันนี่ถุงยายมิน นึกว่าจิมาบอกเห็นแล้ววันนี้พี่น้องจ๋าเพราะว่างวดที่แล้วมาเนาะ เออเขาก็มาเก็บก่อนเนาะยายมินก็เอาแต่ถุงนี่มาเนาะจ้ะเนาะเอาแต่ถุงอันนี้มากะ เลยมาเจอผักบุ้งเลยที่นี่ เดี๋ยวยายมินเก็บใส่ถุงอันนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บกันพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องอุ้ยสวนนี่ใหญ่คักพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนคักนี่ นี่ โอ้ นี่พี่น้อง งามงาม นี่ โอ้ย ป่าใหญ่คัก นี่จ้ะนี่ นี่ ใส่ถุง วันนี้บ่ได้เตรียมพร้อมเท่าไรเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็เจอผักหลายหลายวันนี้เนาะ วันที่เราเตรียมไม่พร้อมป๊าดดู อันนี้ต้นเก่ามันจ้ะพี่น้อง นี่ ยอดอ่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยอวบๆพี่น้องเอ้ยนุ่น นุ่น นี่ ป๊าดอวบคัก นี่ นี่ นี่โอ้ยดังปวกป๊าดมาดูนี่ นี่ นี่ เอานี่ นู่นยอดอวบอวบ อวบบ่นายเฮีย วันนี้เอาต้นใหญ่ๆอวบๆพี่น้องจ๋านี่ โอ้ยเนาะ นี่ลุงสมบัติมา เข้ามา นี่ นี่ อวบๆพี่น้องจ๋า นี่ นี่เนี่ย ปาดยอดใหญ่คักพี่น้องเอ้ยวันนี้ <laughs> ดังโป๊ะโป๊ะเลย มาพี่น้องมา เดี๋ยวยายมิ่นพาเก็บผัก มา นี่จ้า โอ้ <laughs> ดังปั้วเลย ปาดหลายค่ะพี่น้องเลย นี่ อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนวันนี้สุดยอดมานี่ เอามาดูใกล้ๆนี่พี่น้อง ใหญ่คัก โห แซ่บ โอ้ย มาจ้ะโอ้นี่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  นี่ โอ้ยพี่น้องเลยเออฮะฮะ ต้นเก่ามันเนาะจ้ะเนาะ ลายครับ นี่ นี่เนี่ยนะ กำลังขึ้นกันลาย นี่ ต้นเก่ามันรกคักพี่น้องเลยมา ยายมินพาเข้าป่าหาเก็บผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ นี่เนี่ย โอ้ยพี่น้องจ้ะ ใหญ่คัก นี่เนี่ย อันอ่อนๆก็เอาไว้ก่อนนี่ โอ้ย นี่ อ่อนซ้อนคัก รอบนี้ล้ำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยงวดที่แล้วยายมินบ่ได้มาดูตรงนี้เนาะ นี่ นี่ นี่แน่ สุด สุดมัน นี่ เอา นู่น อืม หักโปก นี่แน่เสียง เสียงเสียงหักพี่น้องฟัง นี่แน่ โอ้ยมันคักพี่น้องเลย หน้าร้อนก็ดีแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ หน้าร้อนก็ดีแบบนี้แล้วได้ออกหาเก็บผักเก็บหมี่กิน นี่จ้ะยอดอ่อนๆ นี่ โอ้ยงามคักนี่ นู่น ว้าว ว้าว ยอดใหญ่ๆนู้นยอดใหญ่ๆ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอา ต้นเก่ามันออกก่อน นี่ หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง โอ้ มามามานี่ นี่ นี่โอ้ย นี่แน่อุ้ยล้ำส่ำกำปั้นเลยพี่น้องโอ้ นู่น ใหญ่คัก นี่ อึ๊บ ป๊าดดูข้างบนนู่นงามคักนู่น พี่น้องจ๋า นู่น ยายมิ้นพาหมุนเก็บเนาะ เก็บผักของป่ากันแบบนี้แล้วมันบ่คืออยู่ในสวนเนาะจ้ะเนาะ หมุนหาหมุนเก็บ อุ้ยพี่น้องจ๋านู่น งามเต็มเลย นู่นจ้ะ ป่านี่อ่อนซ้อนคักพี่น้อง ดูแม่นู่น เต็มเลย โอ้ ยอดใหญ่คัก นี่ ป๊าดพี่น้องเลย เอาแค่ตรงนี้ก็พอเลย นี่ โอ้ย งามคัก พี่น้องจ้าเต็มหอบยายมินแล้วแค่สองกอ ดูพี่น้องดู นี่ นี่ งามคักอุ้ยงามหลายนี่ โอ้ยหักดังปกปกเลยจ้ะ โน่นพี่น้อง สองกอสามกอจ้ะนี่ โอ้หลายคัก งามคัก เดี๋ยวยายมินจะให้ดูอีกนะจ้ะเนาะยายมินก็กี่เก็บ แค่เท่าที่กินเนาะแต่มันหลายหลายอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะพี่น้องข้างบนนี่แม่นเบิดเลยนี่มีแต่ป่านี่นี่ยอดใหญ่ๆแต่ว่ายายมินพอแล้วเนาะจ้ะเนาะนู่น นู่น ป่าไปทางนู่นอีกพี่น้องเอ้ยนู่นกำลังขึ้นเพียบเลยนู่น ที่เป็นต้นแห้งๆนี่คือต้นอันนี้เบิดเลย โอ้ย อ่อนซ้อนเลย นี่แน่ หลายคักโคตร กำลังขึ้นโอ้ยน้องงามงาม นี่ เฮ้ย เฮ้ย น้องเลย เต็มไม้เต็มมือยายมินเลยที่นี่ พี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้ใส่ถุงก็กิเต็มแล้วพี่น้อง เนาะ ใส่ถุงกัน โอ้ย ลายค่ะพี่น้องเอ้ยนู่น นู่นจ้ะ เต็มถุงยายมินแล้วจ้า นี่ ใส่ถุง ไปแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้ะเต็มถุงเลยนี่ <laughs> บ่ได้ตั้งใจมาเก็บแต่ว่าก็ขึ้นมาดูเนาะจ้ะเนาะมาแวะดูก็ได้ถุงบักใหญ่เลยหลายคือเก่านู่นเต็มนู่นเลย เนาะยายมินอ้อลูกกู <laughs> ฝากไว้แค่นี้คลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้เนาะจ้ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ยายมินน้ำเนาะจ้ะหวัดดีจ้าทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้าบายจ้า